ในส่วนของห้องที่ให้บริการนะคะให้บริการในส่วนของการให้คำปรึกษานะคะการออกเอกสารต่างๆนะคะรวมถึง การลงทะเบียนที่นักศึกษาจะต้องไปติดต่อก็คือไปติดต่อในห้องศูนย์บริการวิชาการนะคะซึ่งจะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะให้คำแนะนำกับนักศึกษา
ไปในนี้จะเป็นเมนูทั้งหมดของระบบเลยนะครับ ในส่วนอันแรกเนี่ยจะเป็นหน้าหลักที่บอกไปมันจะแสดง 4 สถานะเนาะ อันที่ 2 จะเป็นระบบ IT ระบบ IT ก็คือเป็นระบบที่เราเข้าไปกรอกประวัติ หรือว่าไปเอาใบเสร็จ
ถ้าโอเคทำมือแบบนี้แล้วบอกว่าโอเคดังๆโอเคไหมคะ โอเคไหมคะโอ้ใคร ชูมือขึ้นนะคะเอาหมุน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 ชี้ ชี้ กลุ่มนี้ได้ใครคะ ถ้าอาจารย์อ้อบอกว่าโอ้ให้แต่ละคนเอามือไปประสานกัน ตรงกลาง นะคะ ตรงกลางกลุ่มนะคะให้เรียบร้อยนะ1 2 3โอ้ ตอนนี้นะคะให้แต่ละคน เลือกปากกา สีในวงกลมแต่ละวง ให้พวกเรา วาดสิ่งของหรืออะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับวงกลมที่มีวงกลมเป็นส่วนประกอบ ลองมาดูว่าเราจะได้วงกลมกี่วงหนึ่งวงแทนสิ่งของหนึ่งสิ่ง ให้วงกลมเป็นส่วนประกอบของสิ่งนั้นๆ
ขอให้น้องๆที่ว่าได้ 12 วงยืนขึ้นหน่อยค่ะแล้วโชว์ผลงานให้เพื่อนๆดู พร้อมเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ